ยังคงอยู่กันเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ การถอดบทเรียนกรณีคุณหมอกระต่ายนะคะ
ครับ
ที่โดนรถบิ๊กไบค์ชนจนเสียชีวิตนะคะ
อืม ครับ
ในระหว่างที่กำลังข้ามทางม้าลาย
อืม
นะก็มาถอดบทเรียนกันนะคะ ว่าบ้านเรานี่จะพัฒนาเรื่องนี้กันได้ไหม
อืม
นะคะ หรือว่ามันก็จะต้องวนลูปกลับมาคุยกันถึงประเด็นนี้ทุกครั้งที่มีอุบัติเหตุกันนะคะ
อืม เราจะต้องใช้เวลากันอีกกี่ปีนะฮะอืม
ใช่ค่ะนะคะ วันนี้เราก็ไปพูดคุยกันนะคะ กับนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ความร่วมมือ
อืม
ขององค์การอนามัยโลกด้านการป้องกันการบาดเจ็บ
โอ้ ครับ
นะคะ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
อืม สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณชุติภพสวัสดีครับคุณนงวดีสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็จากกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เราจะถอดบทเรียนเรื่องใดได้บ้างคะ
อืม
ก็ได้บทเรียนเยอะเลยครับ
ค่ะ
อืม
<laughs>
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างยิ่งนะฮะคือคนคุณภาพอะเนาะต้องสูญเสียไปนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งฮะ
<chuckles> เออ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ผมย้อนหลังเป็นนิดหนึ่งนะฮะว่าเหตุบน
ครับ
ท้องถนนที่เกิดกับคนเดินถนนเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นรายนี้เป็นรายแรก
อืม ใช่
อือหือค่ะ
ก็เกิดอยู่เรื่อยๆปีหนึ่งปีหนึ่งนะฮะจากข้อมูลของสำนักระบาดวิทยากระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
มีคนถูกรถชน
อืม
นะบนท้องถนนเสียชีวิต 1,000 คน
อืมอืม
ฮะแล้วก็บาดเจ็บนะบาดเจ็บคือไม่ตายนะเจ็บแต่บาดเจ็บนะ
อืม อืม
100,000 คนนะฮะ
อื
โอ
ม้
ค่ะ
ครับการโอ้โหในเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกในแต่ละปีเนี่ยมีคนถูกชนเยอะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยการสูญเสียนี่ก็ประมาณ 5% ของการเสียชีวิตทั้งการสูญเสียทั้งหมดนะเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ 80% เนี่ยเกิดขึ้นขณะกำลังเดินข้ามถนน
โอ
นะคนที่
อืม
้
เดินข้ามถนนแล้วก็ 50% ของคนที่ถูกชนเนี่ยถูกชนด้วยรถมอเตอร์ไซค์ฮะ
อืม
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็น
อ๋อ
เรียกว่าเป็นตัวการสำคัญนะทำให้เกิดการบาดเจ็บการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นก็เรียนว่า
มากที่สุดอืม
เหตุการณ์ครั้งนี้ฮะมันสะเทือนขวัญก็เนื่องจากว่า คุณหมอเนี่ยเป็นคนสำคัญเนาะ
อืม
เป็นคนสำคัญแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ถูกชนก็เป็นคนตัวเล็กตัวน้อย
อื
ไม่ได้เป็นที่
อืม
ม
รู้จักเนี่ยก็เลยไม่ได้มีความสนใจอะไรมากเท่านี้นะฮะก็อันนี้เป็นเรื่องที่
ค่ะ
เล่า ทบทวนให้ฟังนิดหนึ่งฮะ
อืม
ในกรณีของคุณหมอที่ได้รับอุบัติเหตุถูกชนเสียชีวิตครั้งนี้เนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็คิดว่าปัจจัยสำคัญอันที่หนึ่งเลยนะก็เกิดจากการที่ คนไทยเราเนี่ยไม่มีวัฒนธรรมของการหยุดให้คนเดินข้ามถนนนะอันนี้ต้องยอมรับความจริงเนาะไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นความจริง
อืม
เราไม่ได้มีทัศนคติหรือวัฒนธรรมที่จะหยุดให้คนเดินถนนเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน ในความคิดนั่นแหละนะ
อืม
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 ค่ะ
<laughs> คือทางธรรมดาและทางม้าลายก็ตามแต่มันก็เหมือนกันนะไม่ค่อยจะได้หยุดให้ฮะอัน
อืม
ค่ะ
นี้เป็นความจริงนะอันนี้
ครับ
ค่ะ
คือพื้นฐานคือพื้นฐานนะฮะของความเชื่อความคิดของคนทำและพฤติกรรมของคนขับรถยนต์นะอย่างที่ผม
อืม อืม อ
อืม
เรียนตะกี้
ืม ค่ะ
ว่าเขาไม่ได้อยู่ในสายตานะเนาะ
อื
อืมอืม
ม คือ
ใช่อันที่สอง
ค่ะค่ะ
อืม
นะอันที่สองก็คือเรื่องของทางม้าลาย
อืม
ทางม้าลาย คือรูปแบบของทางม้าลายของเมืองไทยเองเนี่ยส่วนใหญ่เนาะมันก็จะเป็นแค่เป็นทางม้าลายเป็นการขีดเส้นว่าเป็นช่องๆแล้วคนข้ามไปเป็นทางม้าลายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็น
อืม อืม อืม
มันไม่ได้เป็นมาตรฐาน
อืม
ที่ควรจะเป็นนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
ไม่ใช่มาตรฐานที่ควรจะเป็นมีมากกว่านั้นเยอะ
อืม
นะเช่นการที่จะมี เส้นขีดบนถนนที่บีบให้ ทางมันแคบลงเพื่อให้คนขับให้ช้าลง
อืม
มีลูกระนาด
อืม
มีลูกระนาดเพื่อเตือนว่า คนขับใกล้จะถึงทางม้าลายหรือทางที่ต้องชะลอแล้ว
อืม
แล้วก็มีเกาะกลางให้คนหยุดเพื่อให้ป้องกันการถูกชนนั่นมีที่พักระหว่างตรงกลางแล้วก็ จะต้องมีไฟสัญญาณเตือนไฟกระพริบ นะมีป้ายบอกว่าตรงนี้
อืม
อืม
เป็นทางม้าลายนะที่ชัดเจน
ครับ
นะฮะกลางคืนก็ต้องมีไฟส่องสว่างด้วยให้คนเห็นว่าตรงนี้เป็นทางม้าลาย
อืม
นะถ้าตรงไหนที่ มีคนข้ามเยอะๆเนี่ยก็จะต้อง มีไฟแดงไฟเขียวให้คนข้ามทางม้าลายได้อย่างปลอดภัยนะอันนี้เบรกเยอะฮะ
อืม
เรื่องของรูปแบบที่เป็นมาตรฐานของทางม้าลายเนี่ยของเราเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังต่ำกว่ามาตรฐาน
อืม อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนไปถึงเรื่องของ ผู้ออกแบบผู้รับผิดชอบเนาะ
อืม
ในการสร้างถนนเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
ไม่ได้สร้างเพื่อคนเดินถนนนะเรื่องบอกอย่างนี้
อืม
นะคือตรงนี้ทางม้าลายที่เป็นส่วนหนึ่งเนาะเรื่องของทางเดินที่ปลอดภัย
ครับ
อือฮึค่ะ
ทางเท้าที่ปลอดภัยของคนเดินถนนเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าบางที
อืม
นะไม่มีทางเท้าด้วยซ้ำไป
<chuckles> เออ
อืม
ถนนนะ
ครับ
ค่ะต้องลงไปเดินถนน
ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
เราก็ต้องมาเดินอยู่บนถนนบางทีมีทางเท้าก็จริงอะแต่ว่าตั้งขายของ
ค่ะ
อืม
นะมีรถขึ้นไปจอดมันก็ขึ้นไปเดินไม่ได้มีต้นไม้มีอะไรกีดขวาง
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะก็เดินไม่ได้นะบางร้านเนี่ยก็เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาตั้งอยู่
อืม
เต็มหน้าร้านเลยอืม
บนทาง
อืม
คนเดินไม่ได้อืม
ใช่ มาขายของเดินไม่ได้นะอันนี้คนที่เดินอยู่บนทางเท้าเนี่ยก็ต้องมาเดินบนผิวจราจร
ก็ต้องลงถนนอีก อืม
อันนี้มันสะท้อนนะมันสะท้อนถึงว่า
ครับ
เราให้ความสำคัญกับคนเดินถนนน้อย
อ
อืม
นะ
ืม
เขาไม่ได้มีความสำคัญนะเนาะใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคราวนี้อันที่สามที่สำคัญมากก็คือว่า
อืม ค่ะ
ปกติเนี่ย การถ้าให้ความสำคัญกับคนเดินเท้าเนี่ยองค์การอนามัยโลกที่ผมได้เข้าไปปฏิบัติงานร่วมด้วยเนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
ถือเป็นนโยบายแต่ว่าในชุมชนเมือง
อืม
โรงเรียนวัดตลาดร้านค้าที่มีชุมชนอยู่เยอะๆนะ
ครับ ครับ
ความเร็วของรถที่ขับบนท้องถนนเนี่ยต้องขับให้ช้าลง
อืม
อือฮึ
อืม
นะเขากำหนดไว้ด้วยซ้ำไปว่าแนวมาตรฐานใหม่ของโลกเลยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ว่าในชุมชนเมืองเนี่ยความเร็วต้องเหลือ
อืม
ค่ะ
30 ซึ่ง <laughs> อันนี้เป็นมันความเร็วที่หลายๆคนบอกโอ้ยเมืองไทยจะขับได้เหรอเพราะว่าเราขับกันเร็วมากอันนี้คือ
อืม
อืม
ความจริงคนไทยขับรถในเมืองเร็วมาก
ใช่
แต่ว่ามาตรฐานสากลเนี่ยเขาต้องการขับให้ช้าลงเพราะว่าเขาเห็นว่าคนเดินถนนนั่นคือคนสำคัญคนหนึ่ง
อืม
นะบนของผู้ใช้รถใช้ถนนซึ่งไม่แตกต่างต้องไม่แตกต่างจากคนขับรถหรือคน
อืม
อืม
ขับขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยต้องไม่แตกต่างคือคนทุกคนเท่าเทียมอ่ะเนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ก็ได้ความสำคัญกับคนในเมืองคราวนี้คนในเมืองเนี่ยถ้าหากว่า เราขับรถ80เนี่ยชนต้องตายแน่นอน
อืม
อืมใช่
แต่ถ้าลดความเร็วลงไปลดไปลดไปเนี่ยจนกระทั่งเหลือ30เนี่ย
อืม ครับ
เหลือ30เนาะถึงชนก็ไม่ตาย
ค่ะ
อืม
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเจอเหตุตัดหน้าเฉพาะหน้าเนี่ยก็จะเบรกทัน
ใช่
อืมๆ
นะฮะ
อืม
อันนี้คือเหตุผลและเนี่ยคือนโยบายของโลกเลยนะฮะในขณะนี้ใน
ค่ะ
อืม
ปีนี้ฮะว่าต้องการให้ในเมืองขับรถเหลือ30และประเทศที่ทำอย่างเงี้ยก็มีสวีเดนนอร์เวย์อย่างเงี้ยชัดเจน
อืม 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 อืมฝรั่ง
อืม
อังกฤษเนี่ยชัดเจนนะรถใช่ฮะเหลือ 30ฮะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหม่เลยแต่ละคนไทย
ยุโรป อืม อืม
ผมจะเป็นเรื่องใหม่และเรื่องใหญ่เลยถ้าจะลดจากเราเคยขับ80เนาะ
ฮะ อืม
ให้เหลือ50ก็ยากละให้เหลือ
อืมมาเหลือ 30
อืม
30 ยากแต่
นี่โอ้คนไทยบอกไม่ชินอืม
<laughs> ก็เป็นเรื่องใหญ่แต่โลกเราเนี่ยโลกเรานะที่ในประเทศที่เขาเห็นความสำคัญของคนเดินถนนเนี่ยว่ามีความสำคัญเท่าเทียมกับคนขับรถยนต์เนี่ยเขาลดนะฮะร้อยละ30แล้วก็มีเรียกวิสัยทัศน์
<laughs> อืม ครับ ใช่ ครับ
zero vision
อืม
อืม
zero vision คือต้องการไม่ให้คนบนท้องถนนเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวฮะและ
อื
อืม
zero vision
มค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องที่3เนาะที่เป็นใจสำคัญที่คุณหมอกระต่ายที่ถูกชนว่าคนขับ
อืม อืม
บิ๊กไบค์ขับเร็วมาก
อืม
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะขับเร็วมาก
อืม
คือไม่ต้องเป็นหมอกระต่ายแล้วใครก็ได้ถูกชนก็ตายหมดอ่ะ
อื
นั่นน่ะสิ
มค่ะ
มากันเร็วกันสักขนาดนั้นอือฮึ
อืมคุณหมอที่บอกว่าความเร็ว30กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คือในเมืองหมายถึงว่า
เร็วขนาดนั้น
ตรงที่จะเป็นตรงที่คนเดินข้ามหรือว่าเส้นถนนที่มีชุมชนหรืออะไรยังไงคะหรือว่า30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งหมดในเมืองเลยหรือยังไงคะคุณหมอ
ใช่ นโยบายโลกอะฮะนโยบายโลกนะ
ค่ะ อ่าในนโยบายโลก
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเมืองในชุมชนเมืองอะฮะคือทั้งหมดเลยไม่เพียงแต่ทางม้าลายเนาะ
อืม
อ๋
อืม
ตลาด
อ
อืม
โรงเรียน
ตลาดโรงเรียน
ร้านค้า
อืมร้านค้า
ใช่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 ฮะ
อืม
อืม
แต่คนนี้ ทีนี้ในส่วนของเมืองไทยเองได้มีการประชุมกันในคณะกรรมการบูรณาการการแพทย์ฉุกเฉินของวุฒิสภาเนี่ยก็ว่า
ครับ
ถ้าเป็นเมืองไทยเราอย่างเงี้ยซึ่งยังไม่เคยชินกับการที่เราจะขับ30เนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็จำเพาะเจาะจงเนาะหน้าโรงเรียน
อืม
หรือทางม้าลายหรืออะไรก่อน
ครับ
แล้วก็อย่างโรงเรียนเนี่ยเอาเฉพาะช่วง
อืม
เข้าโรงเรียนช่วงเลิกโรงเรียนไอ้ช่วงเวลาที่ไม่มีนักเรียนผ่านก็โอเคเนาะก็เร็วกว่านั้นก็ได้แต่ 30เฉพาะช่วงเวลาที่มีเด็กนักเรียนข้ามไปข้ามมาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อืม ครับ อืม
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 คือช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็ยอมเนาะยอมให้เป็นอย่างนั้นก็จะเป็น
อืม
อันนี้เป็นแค่แนวคิดเนาะยังไม่มีกฎหมายออกมาฮะสำหรับเมืองไทยเนาะ
โอ้
ค่ะ
อืม
สำหรับเมืองไทยฮะแต่ว่าในเมืองนอกเนี่ยมันเป็นกฎหมายละ
อืม
นะอย่างคุณฮะคุณชุติภพคุณนงวดีไปขับรถในสวีเดนเนี่ยคุณขับ50คุณโดนจับแน่นอน
อืม
โอ้โห
เร็วไปใช่ไหมคุณหมอ
อืมอืม
ก็โดนจับโดนปรับแน่นอนฮะ
อืม
เออ
แต่ของเมืองไทยเราเองเนี่ยไอ้เรื่องเนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่ไกลมากนะผมคิดว่าอย่างน้อง
อืม โอ้โห
เออถ้า
อืม
ไกลจากวัฒนธรรมของเราอะฮะ
อ๋อถ้าเราขับ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงในถนนเมืองไทยเราจะโดนบีบแตรไล่คุณหมอ
อืม อืม อืม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มันจะเป็นคนละเรื่อง
เออ เออใช่มันจะกลายเป็นอย่างนั้นไป
ผมอยากคิดว่าเปลี่ยนผ่านเนี่ยเราค่อยๆลดก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ขอให้เรามีแนวคิดเนาะมีแนวคิดว่าเราต้องขับให้ช้าลง
อืม อืม
ในเมืองนะฮะใน
อืม
อืม
เมืองนะฮะต้องขับให้ช้าลงครับ
อืม
แนวคิดเนี่ยนี่เป็นแนวคิดหลักเลย
อืม
อือฮึ
ครับเพราะว่าถ้าหากว่าแนวคิดตรงนี้ยังไม่เกิดขึ้นมามันก็ยากเนาะที่จะทำให้ลดความเร็วลงต้องเชื่อต้องยอมรับก่อนว่าคนเดินถนนเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของผู้ใช้รถใช้ถนนเราต้องให้ความสำคัญกับเขาต้องใส่ใจเขาด้วยอ่ะนี่จะเป็นเรื่องสำคัญเนาะเป็นเรื่อง
อืม ครับ
อือฮึ
ของความคิดฮะเป็นเรื่องความคิดฮะ
อืม อืมค่ะค่ะคุณหมอคะมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งก็
ครับ
ยกประเด็นนี้ขึ้นมานะคะบอกว่า
อืม
อย่างกรณีประเภทของรถนะคะที่ว่าจะให้ผู้ขับขี่ไปขับรถประเภทนั้นอย่างเช่นว่าบิ๊กไบค์หรือว่าซูเปอร์คาร์
อืม อืม อืม
ที่มันมีความเร็วสูงใช่ไหมคะ
อืม
อาจจะต้องเข้มงวดในการออกใบขับขี่ให้คนที่จะไปใช้รถเหล่านี้
อืม
คุณหมอคิดว่าตรงเนี้ย มันช่วยไหมคะหรือว่าบ้านเรานี่คือมีพูดถึงประเด็นตรงนี้บ้างไหมคะคุณหมอ
เชื่อไหม อืม
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคนขับซุปเปอร์คาร์คนขับบิ๊กไบค์เนี่ยต้องมีคุณสมบัติพิเศษ คือหนึ่งต้องรับการอบรมพิเศษเพราะว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันมีความแรงเยอะนะคือเขาไม่เพียงแต่อันตรายกับตัวเขาเอง
ครับ อืม
ที่มีโอกาสจะไปชนกับนั่นชนกับนี่แต่เขามีโอกาสที่ไปทำให้คนอื่นบาดเจ็บด้วยอย่างกรณีนี้เนาะใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
หนึ่งนะ
มันหนักมันแรง
หนึ่งเนี่ยความแรงของรถเนี่ยถ้าหากคนไม่ได้รับการอบรมเป็นพิเศษมีโอกาสสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุและทำให้ตัวเองและคนอื่นเสียชีวิตนะ
อืม
อืม
ฮะข้อสองที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่มากๆเลยก็คือว่าต้องจำกัดอายุ
อืม
คนขับรถบิ๊กไบค์ซุปเปอร์คาร์นะฮะให้
อืม อือฮึ
อืม
อายุอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ามีวุฒิภาวะเนาะ
ค่ะ
อืม
มีวุฒิภาวะมีประสบการณ์ที่สูงพอ
อืม
นะแล้วก็อันที่สามต้องมีการสอบใบขับขี่เป็นพิเศษที่ไม่ใช่ใบขับขี่ธรรมดาธรรมดา
อืม อืม
และอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดเป็นเงื่อนไขเลยนะฮะซึ่งเมือง
อืม
ครับ
ไทยเองตรงเนี้ยมันคล้ายๆกับว่าจะมีแต่ว่ายังไม่ชัดนะฮะ
อ
อืม
ในเรื่อง
ืม
อืม
นี้ใช่ครับมันยังไม่ชัดยังไม่ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวสักทีหนึ่งฮะ
อืม
ก็อันนี้จะเป็นเรื่องที่ถ้าหากจะเคสเนี่ยมันก็น่าจะเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ที่มันจะต้องมาเร่งรัดไอ้กฎระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกล่าวไปในตอนต้นนะในสามข้อเนี้ยรวมทั้งเรื่องบิ๊กไบค์ด้วย
อืม อืม ครับ อืม
อืม
นะฮะก็ต้องมาเอากันจริงๆจังๆเลยเพื่อลดความสูญเสียคือถ้าไม่ทำอะไรผมบอกได้เลยว่าต้องมีคน เสียชีวิตคนบาดเจ็บอีกแน่ๆ
อืม
อือฮึ
นะฮะถ้าไม่ทำอะไรนะฮะแต่ถ้าก็ได้ทำอะไรมันก็จะค่อย
อืม
เรียกว่า ลดทอนความรุนแรงความสูญเสียให้น้อยลงไปได้ครับ
อื
อืม
มค่ะคุณหมอเราถ้าเทียบกันกับเรตของอุบัติเหตุแล้วก็การเสียชีวิตบนถนนแล้วก็ขณะเดินข้ามถนนเนี่ยนะคะของบ้านเราเนี่ยถ้าเทียบกับประเทศอื่นนี่ของเราถือว่าสูง
อืม
โอ้ยสูง
มากไหมคะ
อืม
สูงสูงฮะเราติด
สูง
top นะเราติด top
โถ
10 ของโลก
<laughs> ไม่อยากได้เลยอ่ะ
10 ของโลกฮะ
อืม
คือคนที่อยู่ในแบบยุโรปอย่างในอังกฤษในสวีเดนในนอร์เวย์เนี่ย
ค่ะ
ฮะ
เข้ามาเดินถนนในเมืองไทย เขาให้คำเตือนเอาไว้เลยว่า
อืม
แม้กระ บาทคุณก็ต้องระวังเพราะว่าคุณอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ชนบนฟุตบาทนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วคุณข้ามถนนคุณต้องระวังนะ
ไม่ใช่บนถนนนะบนฟุตบาทเนี่ยนะ
ใช่
เออเขายังเตือนคนของเขาเลยนะ
ใช่ ยังเตือนเลย
มาเดินเมืองไทยระวังหน่อยโอ้โห
เดินเขานะ ใช่
อืม
อืม
แล้วการข้ามทางม้าลายเนี่ยนะคุณก็จะคิดว่ารถจะจอดให้คุณนะคือมันเป็นวัฒนธรรมของต่างประเทศเนาะ
เออ เออ
อย่างญี่ปุ่นอย่างสวีเดนเนี่ยพอเราก้าวเท้า
ก้าวลงถนน
ปึ๊บเออ
บนถนนเนี่ยรถก็จอดให้ละ
เขาจอดเลยอืม
นะฮะ ใช่จอดทันทีเลยแต่เราเนี่ยอย่าไปคิดว่ารถจะจอดให้นะรถจะชนคุณตาย
อืม ฮะ เออ
ต่อให้แม้กระทั่งว่าเป็นไฟเขียวให้คุณข้ามได้นะคุณก็มีสิทธิ์จะโดนชนตายซึ่งใช่ซึ่งมีคนเคยโดนชนตายไปแล้วอย่างนั้นนะฮะในเมืองไทย
เออ โอ้ ใช่ ใช่ฮะ
อืม
นี่แหละ
อ
ใช่ฮะ
อืม
ืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจไอ้สัญญาณไฟนะ
อืม
ค่ะ
ให้ระวังตัวให้มากตอนข้ามถนนเมืองไทยนะก็เตือนกันไว้เลย
อืม
นะคนต่างประเทศที่เมืองไทยเนี่ยว่าอันตรายมากเลยถนนเมืองไทยเนี่ยครับเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเรียนตะกี้ที่คำถามที่ว่า
ค่ะ
อืม
ต่างประเทศก็เป็น <laughs> วัฒนธรรมเขาปลูกเป็นวัฒนธรรมแล้วล่ะตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
เขาสอนกันเลยตั้งแต่เด็กเลย
อืม อืม
ให้ข้ามถนนทางม้าลาย
ฮะ
คนขับรถเนี่ยต้องจอดให้คนเดินถนนข้ามอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ปลูก
ครับ
อืม
ฝังจนเป็น วัฒนธรรมอ่ะ
อืมไม่ใช่แค่ข้อกฎหมายนะแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมเลยนะปลูกฝังเลยฮะ
โอ
ใช่
อืม
ใช่ฮะเป็นวัฒนธรรมอะฮะ
อือฮึ ค่ะ
อืม
หมายคุณหมอพูดอย่างนี้ปุ๊บนี่คือนึกว่าแล้วเราจะแก้ยังไงก็ต้องไปแก้ที่นิสัย
อืม อืม
หรือว่านิสัยดั้งเดิม
นะผมว่าแก้ที่ข้อกฎหมายเนี่ยสู้แก้ที่ตัวปฏิบัติตัววัฒนธรรมไม่ได้นะ
<laughs> แล้วก็วัฒนธรรม ซึ่งมันจะแก้มันก็จะใช้เวลานานมากๆเลยนะคุณหมอคะ
อืม อืม อืม
บ้านเราจะเดินไปยังไงดีคะ
ชั่วอายุคนหนึ่งไหม <laughs> คุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เห็นด้วยเลยครับ
อืม
ผมก็ในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยผมได้ทำข้อเสนอไปเลยนะถึงทางผู้บริหารทางวุฒิสภาซึ่งผมเป็นกรรมการอยู่ด้วยนะ
อืม อืม
ค่ะ
ว่า
อืม
จากบทเรียนครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้การเสียชีวิตของหมอกระต่ายเนี่ยไม่เป็นการสูญเสียเปล่านะจะต้องเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม
อืม
อืม
เพื่อความปลอดภัยของคนเดินถนนของสังคมไทยนะอยู่5 ข้อ
ครับ
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเนี่ยต้องสร้างวัฒนธรรมการหยุด
อืม
รถให้คนเดินข้ามถนนตรงทางข้ามให้ได้อันนี้เป็นข้อที่เรา
อืม
อืม
คุยกันเนาะ
ค่ะ
นะต้องเกิดเป็นวัฒนธรรม
ครับ อืม
อันที่สองเสนอให้มีการขับรถไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเขตชุมชนเมือง
อืม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นตามข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะฮะปี
อืม อืมฮึ
ค่ะ
2021 ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ข้อที่3ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำผิดอย่างเข้มงวดจริงจังต่อเนื่องอันนี้
อืม
อืม
คือ เราโฆษณาเฉยๆชวนแนะนำเฉยๆขอร้องเฉยๆบางคนมันไม่ทำอ่ะเนาะ
ใช่
อืมอืม
มันก็ต้องมีการลงดาบอ่ะ
ใช่
การลงดาบติด CCTV ใครที่ฝ่านะไฟแดงตอนคนกำลังข้ามหรือว่าไม่จอดให้เนี่ยอันนี้ก็ต้องจัดการลงดาบนะ
อืม
อืมค่ะ
ฮะอันนี้เป็นเรื่องที่จะเป็นตัวเสริมมาตรการที่เรากำหนดขึ้นข้อที่4เนี่ยอันนี้เป็นที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยฮะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ต้องมีการปลูกฝังวินัยตั้งแต่เด็กเยาวชนและประชาชนนะ
อืม
ค่ะ
ให้ข้ามถนนยังไงให้ปลอดภัยให้ข้ามถนนตรงทางม้าลายและจับคนขับรถเนี่ยให้หยุดรถให้คนเดินข้ามซึ่งผ่านระบบการศึกษา
อืม
และการรณรงค์ทุกช่องทางซึ่งอย่างเงี้ยอย่างที่เรากำลังคุยกันอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ให้คนหยุดให้รถ
ครับ
ให้คนเดินข้ามหยุดรถให้คนเดินข้ามหรือว่าให้ข้ามทางม้าลายเนี่ยอันนี้เป็นข้อสำคัญเนาะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ข้อสุดท้ายที่ผมจะสำคัญคือการปรับเปลี่ยนทางข้ามทุกแห่งทั่วประเทศ
ครับ
อืม
ให้ได้ตามมาตรฐาน
อืม
ค่ะ
ตามอันนี้มันมีมาตรฐานอยู่เนาะถนนเลนไปกับ
อืม อืม
ขนาดเล็กถนนขนาดใหญ่4ช่องทางถนน8เลน
อืม
12เลนอันนี้ต้องทำยังไงนะมีมาตรฐานอยู่ <laughs> ไม่ลงรายละเอียดแล้วนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าขอให้มีการจัดการตามมาตรฐานทุกสี่แยกทุกแยกทุกทางไม่ใช่ทุกทางข้าม
อืม
อืม
นะทุกทางข้ามทั่วประเทศเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่า มันไม่ใช่มาทำเฉพาะไอ้ตรงจุดที่คุณหมอกระต่ายเป็นคนนะ
อืม
อ๋อ <chuckles>
ใช่ไหมฮะ
อืมใช่ฮะ
ทางข้ามตรงอื่นเนี่ย
ใช่ใช่
มันเหมือนกันหมดนะเราก็ต้องข้ามที่นั่นที่นี่เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
ผู้รับผิดชอบเทศบาล
อืม
กทมทุกแห่งทั่วประเทศเนี่ยก็ถึงเอาต้องถือเหตุการณ์นี้เนี่ย
ครับ
ลุยเลย
อืม
ทำให้มัน
อืม
อืม
ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะ
ค่ะอืมค่ะคุณหมอเราห้าข้อที่คุณหมอพยายามผลักดันตรงนี้คือมันจะมีจะผลักดันไปให้เกิดผลได้ไหมคะจะไปช่องทางไหนคะคุณหมอคะ
อืม อืม
คือต้องถือว่าพวกเราคุยกันอยู่นะว่าตอนนี้ต้องตีเหล็กเมื่อมันร้อน
อ่าฮะ
นะฮะ
อืม
ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้อย่าให้เป็นไฟไม่ฟางขอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการจริงๆซึ่งในขณะนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้ทราบเนี่ยในคณะ กรรมาธิการคมนาคมในคณะกรรมการบูรณาการการแพทย์ฉุกเฉินและการป้องกันเหตุทางถนนของวุฒิสภา
ค่ะ
กำลังผลักดันในเรื่องนี้อยู่ไปถึงรัฐบาลเพื่อให้มีการมอบหมายให้ผู้เกี่ยวข้องผู้รับผิดชอบได้มีการดำเนินการซึ่งผมก็หวังเนาะ
อืม
<laughs> หวังว่ามันจะเป็นจริงซึ่งตรงนี้เนี่ยพวกเราที่เป็นสื่อมวลชน
ค่ะ
ครับ
ประชาคมประชาสังคมทุกภาคส่วนเนี่ยต้องช่วยกัน นำเสนอเนาะให้ภาครัฐอย่าเพิกเฉย
อืม
อืม
อย่าทำให้เรื่องนี้เนี่ยเกิดความสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะฮะก็ต้องช่วยกันจริงๆเลยฮะต้องช่วยกันลองแรกแขกกระเชิญนะฮะให้
อืม ไม่ใช่ว่าให้ผู้ต้องหาไปบวชอะไรเงี้ยคุณหมอ <laughs> คนทำผิดไปบวชอะไรเงี้ย
ใช่ต้องช่วย
อืมโ
อ๋อ
ต้องช่วยกันเลยฮะทุกภาคส่วนเลยฮะครับ
ถ
อืมค่ะอ่ะโอเควันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับหมอครับ
ด้วยความยินดีเลยครับช่วยกันเลยนะครับ
ค่
ครับผม
ตรงนี้เป
ะ
คร็
นัเหตุการณ์
บ
ค่ะ
เศร้าสลดที่สุดเราต้องทำให้เปลี่ยนแปลงให้เกิดวัฒนธรรมที่ดีขึ้นสำหรับคนไทยให้ได้ครับ
ครับผม
ค่ะล่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับครั
ค่ะ
ครับ
บสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผม
ครับครับสวัสดี
อืม
อืม
ครับ